สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งใน สิบสอง ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีพิจิกค่ะ มาดูกันนะคะ ชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรค่ะ แม้จะมีอุปสรรค แม้จะมีปัญหา คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ความรักครอบครัวความสุขความสมบูรณ์ คุณต้องประคองมันไว้ เพราะอาจจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้น การสูญเสีย การพลัดพราก การจากลา ความเจ็บปวด ขอให้ระมัดระวังกับคนที่มีครอบครัวค่ะ มันสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้ม คุณจะก้าวผ่านพ้นมันไปได้ค่ะ แม้จะมีอุปสรรค แม้จะมีปัญหา ชาวราศีพิจิกอย่าย่อท้อค่ะ สู้ต่อไปคุณจะก้าวผ่านพ้นมันไปได้ เพราะบางครั้งบางสิ่งบางอย่าง มันคือบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องพบเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขนาดเราพยายามที่จะหลีกเลี่ยง แต่มันก็ยังชนเข้ามา เพราะฉะนั้นมีสติค่ะ การงานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนค่ะ การเงินมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป ช่วงนี้ไม่ค่อยเหลือเก็บค่ะ คิดมากเครียดวิตกกังวลใจ จะได้โชคจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคมาให้กับคุณค่ะ ลึกๆในใจความรักความเจ็บปวดความทรมาน อยากเดินหันหลังให้กับความรักค่ะ ชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ติดที่ มีเกณฑ์การเดินทางไกลขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือต่างประเทศค่ะ การเงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ช่วงนี้เงินจะมีเข้ามาไม่ขาดมือค่ะ อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร หากคุณรอที่จะพบเจอใครสักคน คุณจะได้เจอกับเขาคนนั้นค่ะ สรุปชาวราศีพิจิกความรัก คนโสดระมัดระวังไปรักคนมีเจ้าของ คนมีคู่ระมัดระวังการพลัดพรากการจากลา ความรักของชาวราศีพิจิกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ แม้จะมีเข้ามาจ่ายออกไป แต่คุณก็ยังมีเงินเก็บเป็นก้อนใหญ่อยู่ค่ะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเดินทางไกลเป็นการเปลี่ยนแปลงดวงชะตา จากสิ่งที่คุณผิดหวังคุณจะได้สมหวังค่ะ สุขภาพเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ